สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาหอยทอดแซ่บๆอร่อยๆมาฝากนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำหอยทอดกันนะคะ หอยทอดนี่นะคะ ส่วนแป้งผสมปุยก็ไม่มีแป้งทอดกรอบนะคะปุยใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งมันผสมกันลงไปนะคะ ใส่ผงปรุงรส เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ใส่พริกไทยผสมลงไปนะคะ แล้วก็เอาหอยแมลงภู่ลงไปนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ปุยก็เป็นสูตรเดาๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงต้องลองทำดูค่ะ แล้วก็หอยทอดปุยก็จะเป็นนี่ค่ะ มีไข่สี่ฟองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็กะหล่ำค่ะ ใช้กินเป็นผักกับหอยทอดนะคะ เพราะว่าถั่วงอกนั้นปุยกินไม่ได้นะคะ แพ้นะคะ เราก็ใช้กะหล่ำแทนนะคะ ทุกคนไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เราก็ใส่หอยทอด หอยที่เราจะทอดลงไปเลยนะคะ อันนี้หอยก็ใส่ได้ตามใจชอบนะคะ ทุกคน แล้วแต่ใครชอบมากชอบน้อยค่ะ นี่ปุยก็จะใส่เยอะหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามือเติบค่ะ มือเติบนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ หอยทอดค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาตอกไข่ใส่เลยค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีทำง่ายๆของปุยเองนะคะ คิดอยากทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นนี่ค่ะ ตอกไข่ลงไป แล้วเราก็เกลี่ยไข่ออกนะคะ แป้งก็ไม่รู้จะเป็นยังไงคะ แป้งก็ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเพิ่มเป็นไข่สามฟองแล้วกันดูท่าทางจะ อันนี้ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ หอยทอด อันนี้แป้งจะกรอบ ไม่กรอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ายังไงปุยก็ ทานได้เหมือนกันกินได้เหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้ แป้งสุกอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็เริ่มสุกแล้ว ปุยก็จะแยกนะคะ แยกออกจะได้กลับง่ายๆเนาะ เรามากลับข้างกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน อืม แป้งก็โอเคอยู่นะคะ โอ้ย ผิดกัน นี่ค่ะ พอกลับข้างแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะ แยกเขาเป็น ชิ้นๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ ก็ทอด ก็ทอดอีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานได้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะทุกคน หอยก็ โอเคแล้วนะคะ ตักใส่จานได้เลยเพื่อนๆ ใครที่กำลังลดความอ้วนก็ไม่ต้องทานนะคะ เพราะว่า มันก็มัน มีแป้งด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็มา ผัดกะหล่ำกันเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากทอดหอยเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ผัดกะหล่ำลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ขอโทษนะคะ <laughs> เสียดาย นี่ค่ะ เอากะหล่ำลงไปผัดนะคะ ปุยไม่มีซีอิ๊วขาวทุกคน ปุยขอใช้น้ำมันหอยแล้วกันนะคะ เพิ่มรสชาติให้กะหล่ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตผัดกะหล่ำนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนกะหล่ำก็สุกแล้วนะคะ ปิดไฟเลย เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกับ หอยทอดนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนหอยทอด เจ๊ปุยก็พร้อมพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆตักใส่จานแล้วเห็นไหม นี่ แป้งก็โอเคนะคะ ก็กรอบนิดๆนะคะนี่ค่ะ แล้วก็นี่ก็กะหล่ำนะคะเราก็จะกินกับ นี่ค่ะกินกับซอสพริกนะคะนี่ค่ะ ก็เป็นหอยทอดของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะสำหรับคลิปนี้ปุยก็เอาหอยทอดมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชมนะคะ ผิดพลาดประการใดปุยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคน